สวัสดีค่ะ ว่าที่เศรษฐีทุกท่านนะคะ Star Master ณพภัสสร ทุตาค่ะ แทนตัวเองว่าฝนแล้วกันเนาะชื่อเหมือนกันเลยนะคะเมื่อกี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้นะคะเราไปเป็น Imperial พร้อมกันดีไม่ดี สู้ไม่สู้ โอเคนะคะฝน คิดอยู่เสมอว่าตัวเองคือพระอาทิตย์ ตกทุกวันแต่พอเริ่มวันใหม่ พร้อมที่จะเริ่มใหม่ ได้เสมอ ทุกท่านเป็นพระอาทิตย์เหมือนกันไหมคะ เป็น อย่าเป็นพระอาทิตย์ที่ตกแล้วก็ดับ แผ่ว ท้อพลังลบไม่เอาแบบนั้นนะคะ เราจะมีแต่พลังบวก แล้วเริ่มวันใหม่ไม่ว่าวันนี้เราจะเจอกับสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ พรุ่งนี้วันนี้หลายคนเข้ามางาน Success Academy อาจจะรู้สึกว่ามีพลังกลับไปพอถึงวันพรุ่งนี้ออกไปทำงานไปสปอนเซอร์ไปแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะโดนคนปฏิเสธหรือมีใครต่อว่าเรามาแผ่วก็มี เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพระอาทิตย์ นะคะเราจะต้องพร้อม ที่จะเริ่มใหม่ทุกๆวัน นะคะการที่เขาปฏิเสธมันคือเรื่องของเขาใช่ไม่ใช่เอ่ย นะคะแต่เรื่องของเราคือไปที่ไหนคะ Imperial ใช่ไม่ใช่ ตัวฝนเองนะคะก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่มีต้นทุนหรอกค่ะ แต่ฝนมีความฝันที่ชัดเจน นับตั้งแต่วันแรกที่ตัดสินใจมาทำธุรกิจอะโทมี่ นะคะ ฝนจะได้ยินอยู่เสมอว่าระบบสู่ความสำเร็จ ในตอนนั้นเนี่ยเป็นชีวิตที่ติดลบ พอฟังท่านรอยัลบรรยายนะคะต้องขอบพระคุณมากนะที่ท่านประธานนะคะคิมเทยอนแล้วก็ท่านรอยัลได้มา เยี่ยมพี่น้องชาวไทยในวันนี้ ท่านบอกว่าชีวิตท่านก็คือล้มเหลวอยู่เป็นประจำใช่ไหมคะ เมื่อกี้นั่งสะกิดกันสะกิดกับพี่ท่านสตาร์พี่ปุ้ยของเรา เอ๊ะเหมือนใครวะล้มเหลวมาตลอด นะฝนก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จ แต่ฝน คือมันล้มเหลวมาตลอดนะคะ แต่ฝนจะพยายามมองหาคือก่อนที่จะมาทำอะโทมี่นะ ทำมาหลายอย่างค่ะ ทำงานประจำก็ทำ นะธุรกิจส่วนตัวก็ทำ ก็เจ๊งอะค่ะ ไม่เคยประสบความสำเร็จก็ทำให้ตัวเองติดลบติดแบ็คลิสต์ ยิ่งมีครอบครัวด้วย เราก็เคว้งคว้างค่ะจังหวะที่มาเจอธุรกิจอะโทมี่เนี่ยเป็นจังหวะที่กำลังมองหาโอกาสอะไรสักอย่างขอให้เป็นอาชีพที่สุจริต ไม่ได้ทำร้ายใคร ใครบอกเครือข่ายไม่ดีขายตรงไม่ดีผมไม่รู้ว่ามันไม่ดีตรงไหน แต่ถ้าบอกว่าวันนี้มีค่าสมัครสมาชิก มีการรักษายอด ซึ่งเราจะต้องโทรไปตื้อเขาให้เขารักษายอด และถ้าวันนี้เรารู้ว่า เขาไม่รู้เขาจะไปถึง Imperial หรือเปล่าหรือจะไปถึงจุดสูงสุดหรือเปล่า ฝนก็คงไม่ทำค่ะ ที่ฝนตัดสินใจวันนี้เพราะทุกคำพูดไม่ว่าจะไปพูดที่ไหน ทุกครั้งที่ออกมาพูดจะรู้สึกว่าดีใจและอยากจะบอกกับทุกคนย้ำกับทุกคนว่า ให้ทำค่ะ ตัดสินใจจับมือกับสปอนเซอร์ของคุณในจุดที่เราอยู่ ทำให้สุดชีวิต แล้วท่านก็จะไปถึงจุดนั้นเพราะฝนมั่นใจว่าทุกคนไปถึง Imperial แน่นอนเนี่ยฝนไปที่ไหนฝนจะพูดแบบไม่ลังอะค่ะพลังเต็มที่ เพราะฝนมั่นใจว่าฝนพูดวันนี้คนที่ฟังฝนอยู่จะเดินมาถึง Imperial เหมือนกันไง ฝนคิดอย่างนั้นเสมอ นะคะแล้ววันนี้นะคะ Atomy Thailand เราเห็นหลายประเทศเขาเติบโต Atomy เป็น global business ค่ะมันไม่ใช่แค่เราทำตลาดในประเทศไทยเท่านั้นแต่เรายัง สามารถนะคะที่จะไปเจอ partner ที่อยู่ต่างประเทศได้ด้วย มันยิ่งใหญ่ กว่าที่เราคิดค่ะธุรกิจนี้มันไม่ใช่ธุรกิจเล็กๆเราไม่ได้อดทนวันนี้เพื่อที่จะรับเงินเดือน 20,000 30,000 หรือ 60,000 บาทเท่านั้น นะคะ Atomy คือธุรกิจที่มีคุณค่าค่ะ คือธุรกิจที่มีคุณค่าย้ำธุรกิจที่มีคุณค่า ไม่ได้หาเงินมาเพื่อตัวเราคนเดียว แต่เรายังสามารถช่วยเหลือผู้คนมากมายที่จะตามเรามาให้เขากลายมาเป็น Imperial เหมือนเรา คนที่เขาลำบากยังมีอีกเยอะพวกเราต้องรีบออกไปช่วยเหลือเขา วันนี้นะ Atomy Thailand ของเรา ผ่านมา 5 ปีเราได้เรียนรู้อะไรมากมายเรารู้วิธีการที่จะประสบความสำเร็จคืออะไร ทิศทางสำคัญกว่าความเร็ว วันนี้เราจะต้องกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนตัวฝนเองค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาที่ฝนบอกตะกี้ ฝนกำหนดทิศทางตัวเองคือฝนไม่รู้ว่า Imperial คืออะไรเมื่อ 5 ปีที่แล้ว และผมก็ไม่รู้ว่าการทำ Auto Sales Master ได้เดือนละ 60,000 บาทมันคืออะไรแต่ฝนสามารถใช้เวลา 3 เดือนได้ 30,000 และ 6 เดือนเป็น Auto Sales Master 1 ปีมีรายได้ 6 หลักค่ะ จากคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำเครือข่าย ทำไมทำได้คะ เพราะวันนั้นฝนสะกดคำว่าสำเร็จ เข้าใจค่ะ ฝนกำหนดทิศทางตัวเองว่าไม่ว่าฉันจะเจออะไรก็แล้วแต่ฉันจะต้องสำเร็จเท่านั้น เพราะตอนนั้นชีวิตมันติดแบ็คลิสต์ติดลบเป็นหนี้สินเยอะ ลองผิดลองถูก ทำอะโทมี่ก็ใช่ว่าจะ เรียบง่ายมาตั้งแต่แรกนะคะเจออุปสรรคมากมายค่ะแต่ฝนจะมองเห็นแต่ข้อดีในแต่ละก้าวที่เดินตลอดเวลา วันนี้อยากจะส่งต่อให้ทุกท่านนะคะวันนี้ท่านใหม่ๆที่มากำหนดปักหมุดเลยค่ะ ว่าเราจะ challenge ตัวเองเมื่อไหร่ ถ้าเราทำไปเรื่อยๆ มันก็เหมือนออกเรือไปที่ไม่มีจุดหมายปลายทาง กำหนดไปแล้วว่าท่านจะเป็น auto sales master มีเดือนละ 60,000 บาทภายในกี่เดือนภายในกี่ปี ยิ่งเร็วเพิ่มความถี่ในการออกไปพบลูกค้ามันก็ยิ่งสำเร็จเร็วค่ะเหมือนกับฝนนะคะ พอฝนตัดสินใจสำเร็จปั๊บฝนก็ออกไปทำงานทุกวันแต่ใช่ว่ามันจะยุ่งเหยิงจนไม่มีเวลาคุยกับใครนะคะ จนไม่มีเวลาให้กับครอบครัวไม่ถึงขนาดนั้นกลับมาที่บ้านเราก็ยังเจอลูกเจอสามีเจอคุณแม่อยู่ในตอนนั้น อย่างที่เคยเล่าให้ฟัง คุณแม่ก็ถาม นะคะ มีแต่ไปไปไปทำงานทำงานประชุมประชุมมึงไม่ห่วงลูกบ้างเหรอ คำถามนี้หลายคนก็คงจะเข้าใจ อาจจะเป็นสามีหรือลูกเราที่ถามใช่ไม่ใช่ แต่ถ้าใครสามารถที่จะเอาชนะแล้วก้าวออกมาในจุดตรงนั้นค่ะ ด้วยความกล้า โลโลเมท่านนี้นะคะท่านเป็นนักจิตวิทยา ท่านบอกว่าความกล้าเป็นปัจจัยสำคัญ ในการที่จะทำให้เราอยู่รอดค่ะ เพราะนั้นวันนี้นะคะฝนบอกเราว่าทิศทางเรากำหนดไปเลยว่าเราจะเป็น auto sales master ภายในกี่เดือนเป็น semi sales master ภายในกี่เดือน ให้เราคิดว่าถ้าวันนี้ เราไม่ขยับหรือก้าวออกมาในวันนั้นเนี่ย คุณจะต้องเจอกับความลำบากค่ะในอนาคต ก้าวแรกอ่ะมันก็เหนื่อยเสมอแหละ แล้วมันก็ยากสำหรับทุกคนที่คิด แต่ฝนไม่เคยคิดในตอนนั้นนะมันยากอยู่นะ แต่ฝนต้องก้าวไง เพื่อที่จะอยู่รอด ชีวิตครอบครัวมันลำบากไง ลูกเราก็รออยู่ไง แม่เราก็แก่เฒ่าทุกวันพ่อเราก็แก่เฒ่าทุกวัน เราจะรออะไรอ่ะ ทุกวินาที มันคือการเปลี่ยนแปลง ถ้าวันนี้เรายังใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิม วันนี้ก็เหมือนเดิมพรุ่งนี้ก็เหมือนเดิม จะปลีกเวลามางาน Success เดือนละ1 ครั้งมันก็ยากเหลือเกิน มันเจ็บปวด เวลามองเห็น partner อยากสำเร็จนะแต่ไม่มางาน Success เพื่ออะไรอ่ะ อยากสำเร็จอ่ะ แต่คุณไม่กล้าออกมา แล้วอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงได้อ่ะ มาเถอะค่ะ เพราะทุกวันที่คุณเดินเข้าระบบอ่ะ มันช่วยให้คุณสำเร็จ มันทำให้เราไปต่อได้ อย่ากลัวอะไรต่อไปเลย อย่ากลัวค่ะ อย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลง เพราะความกลัว มันไม่เคยทำให้เราสำเร็จใช่ไม่ใช่ มันไม่เคยทำให้เราสำเร็จ ความกลัว มันมีแต่ทำให้เราถอยหลัง ถ้าวันนี้ทุกคนไม่สร้างความกล้าให้กับตัวเอง ในอนาคตเราจะอยู่รอดได้ยังไง เราอาจจะรอดแล้วลูกเราอ่ะ หลานเราอ่ะ ถ้าใครที่มีต้นทุนอยู่แล้วก็อาจจะอยู่ได้ แต่เราไม่รู้ว่ารุ่นลูกเราอ่ะ มันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ กับความลำบากที่รอเราอยู่ข้างหน้า จับมือกับสปอนเซอร์และ partner ของท่าน เดินก้าวออกไป มีแต่จะจะจะแต่ไม่ไปสักที เดินออกมาจากความกลัวค่ะจงเดินออกมาจากความกลัวลุกขึ้นมาแล้วพร้อมลุยไปกับทีมของตัวเองให้ประสบความสำเร็จ อนาคตอยู่ข้างหน้ามันรอเราอยู่ เราจะต้องต่อสู้กับวันนี้ตัดสินใจสำเร็จวันนี้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าเราเราจะมองไม่เห็นเราจะเห็นแต่คำว่าอิมพีเรียลเท่านั้นเพราะฉะนั้นทุกท่านพร้อมที่จะลุยไปด้วยกันไหมคะ ATOMY Thailand พร้อมลุยไหมคะ ลุยไม่ลุย ใครไม่ยกมือแสดงว่าจะไม่ลุยใช่ไหมลุยไม่ลุย ลุยไม่ลุย สวัสดีค่ะพบกันที่ความสำเร็จค่ะ